คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ระวังในเรื่องของความรีบร้อน การเร่งรีบ การเดินทางด่วน การทำอะไรแบบรีบมันเกิดความประมาท แล้วก็อาจจะนำมาสู่ความผิดพลาดก็ได้ การเงินเหรอ รู้สึกว่ามีกินมีใช้นะ เป็นคนโชคดีในเรื่องการเงินหรือเปล่า ไม่ได้ติดขัดแต่ก็แค่เป็นช่วงเริ่มต้นอาจจะไม่เหลือเก็บ การงาน การงาน The Sun นะเธอประสบความสำเร็จอยู่แล้ว หรือว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะในสัปดาห์นี้อาจจะได้ไปเดทหรือจะได้ไปพูดคุย มี choice มีตัวเลือก แต่ว่าไอ้การมี choice มีตัวเลือกเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นตัวเองเต็มที่ เรายังคงแบบต้องใส่หน้ากากเข้าหาเขาหรือว่าเอาอกเอาใจเขาหรือว่าไม่ได้เป็นตัวเองกับคนที่เราไปเดทด้วยในสัปดาห์นี้ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนโลเลลังเล แล้วก็เลือกหรือตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือตัวเราเองในสัปดาห์นี้รู้สึกว่าไม่ได้รับการใส่ใจ ลึกๆแล้วอาบแอบแบบ ผิดหวังหรือเปล่า ฉันจะผิดหวังในความสัมพันธ์นี้อีกไหม สุดท้ายคนมีคู่นะคะ ก็มองว่า ไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ คนหนึ่งมีความสุขแต่อีกคนหนึ่งเฉยๆ ต่างคนต่างทำหน้าที่ในความสัมพันธ์ไม่ได้หวือหวาไม่ได้หวานในความสัมพันธ์ ฉะนั้นลองปรับในเรื่องของความหวานหน่อยอาจจะ มีความสุขกันมากขึ้นกว่านี้